ช่องเอ็นดูหนูรัตน์ สระในภาษาไทยสระอะ สระอา สระอีสระอีสระอือ สระอือสระอูสระอู สระเอสระเอ สระแอ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเอ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา หรือ เร ลือ ลือ หนูรัตไปแล้ว พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>